สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้มาเจอกับครูไพวัลย์อีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยมือเราค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยคำคล้องจองเรื่องของต้นไม้กันเลยนะคะ ต้นไม้มีชีวิต อย่าไปคิดไปตัดต้นไม้ ต้นไม้จะเสียใจยืนร้องไห้ฮือฮือฮือ ค่ะ เด็กๆก็ลองท่องไปตามคุณครูเลยนะคะ ค่ะสำหรับความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่มีใครสร้างขึ้น เช่น ป่า ภูเขา แม่น้ำ ลำธาร ทะเล สัตว์ป่า ซึ่งเราพบเห็นได้อยู่ทั่วไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ มีทั้งมองเห็นได้ จับต้องได้ และสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ หรือไม่สามารถจับต้องได้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองหรือสร้างขึ้นด้วยเหตุผลจำเป็นนะคะ ค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ คือการไม่ตัดไม้ทำลายป่า การไม่เผาป่า การไม่ฆ่าสัตว์ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ เด็กๆก็ทำได้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น คือการบำรุงรักษาใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ สำหรับความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมมีชีวิตคือสิ่งที่มีการเคลื่อนไหว ที่กินอาหารขับถ่าย หายใจ เจริญเติบโตขยายพันธุ์ได้ แต่สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนะคะ จะมีลักษณะดังกล่าวที่ตรงข้ามกัน คือสิ่งมีชีวิตกินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ค่ะ สำหรับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นแหล่งอาหาร แหล่งทรัพยากรของมนุษย์ เราขาดสิ่งแวดล้อมไม่ได้ เพราะถ้าเราไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ จะทำให้เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากนะคะ โทษของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ คือนำความเสียหายมาสู่ประชาชนได้ เช่นฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมใช่ไหมคะ พายุทำลายบ้านเรือน มลภาวะเป็นพิษทางอากาศนะคะ ค่ะสำหรับใบงานที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะใบงานสร้างสรรค์นะคะให้นักเรียนวาดรูปโลกสวยด้วยมือเราด้วยด้วยสีน้ำนะคะ ใบงานสร้างสรรค์ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับใบงานเกณฑ์การศึกษานะคะให้เด็กจับคู่รูปภาพดอกไม้กับตัวเลขให้ถูกต้องนะคะตามจำนวนตัวเลขค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนเรื่องโลกสวยด้วยมือเราจบไปแล้วนะคะไว้เจอกันกับคุณครูใหม่อีกสัปดาห์หน้านะคะขอบคุณค่ะ